นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พักเข้าวะโตอระหะโตสัมมาสมพุทธะสัพะปาปัสะอกระนังกุตตะสสปสัมปทาสะจิตตปริโยทปะนัง เอตังพุทธานสาสะสนังขันติประมังตะโปติติขายนิพพานังประมังวทันติพุทธานะฮิปัระชิตโตปรูปคาตีสะ,ะโนโหติปรังวิเหทยันโต อนุปวาโธอนุปคาโตปาติโมคเคจะสังวรโรมัตตันญยุตาจะพัตตัดสมิงปันตันจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอาโยโค เอตังพุทธานะสาสนันติณบัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนาในมาฆบูชากถาพนานาการบูชาในวันเพ็ญเดือนสาม ซึ่งปรากฏในคำพีพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สองที่คณิกายมหาวัคมหาปธานสูตรและอัตตกถามหาปธานสูตรอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาสันนิบาตประชุมกันณพระวิหารหลวงวัดสุทธธัศเทพพระวรารามราชวรมหาวิหารในวันนี้จนกว่าจะยุติด้วยเวลาวันมาคบูชาปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่หก มีนาคมพุทธศักราช2,566ขึ้นบห้าค่ำเดือนสี่ปีถอะวันมาฆบูชาเป็นวันที่พระสมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกแก่เรียงรงเป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลาเก้าเดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่าทำความดีละเว้นความชั่วและทำจิตใจให้ผ่องใสวันมาคะบูชาเป็นวันที่อัศจรรย์ เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นพร้อมๆกันถึงสี่ประการได้แก่หนึ่งวันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามวันพระจันทร์เต็มดวงสองมีพระสงฆ์จำนวนหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ณวัดเวลุวันหรือวัดป่าภัยซึ่งเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนาณนะกรุงราชครห์แควนมคธเพื่อสาการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามประสงค์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์สี่ประสงค์ทั้งหมด ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าหรือที่เรียกว่าเอหิพิขุอุปสมบทาเพราะเหตุเกิดอัศจรรย์สี่ประการข้างตน้นทำให้วันมาคบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันจาตุรงคกสันนิบาตแปลว่าการประชุมด้วยองค์สี่ วันมาคบูชาถือว่าเป็นวันพระธรรมวันวิสาขาบูชาถือว่าเป็นวันพระพุทธส่วนวันสาระบูชาถือว่าเป็นวันพระสงฆ์สำหรับวันมาคบูชาในประเทศไทยไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีในสมัยใด อย่างไรก็ตามในหนังสือพระราชพิธีสิบสองเดือนอันเป็นอันเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีเรื่องราวเกี่ยวกับการประกอบพระราชกุศลมาคบูชาไว้ว่าประเทศไทยเริ่มกำหนดพิธีปฏิบัติในวันมาคบูชาเป็นครั้งแรก ในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ซึ่งมีการประกอบพิธีเป็นครั้งแรกในปีพศ2394ในพระบรมมหาราชวังโดยมีพิธีพระราชกุศลในเวลาเช้า นิมนประสงค์จากวัดบวรนิเวศร,ราชวรวิหารและวัดร,ราชประดิษฐิตมหาสีมารามราชวรวิหารจำนวนสามสิบรูปชันพัตตาหารในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อถึงเวลาค่ำพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออก ทรงจุดธูปเทียนนมัสการพระสงฆร์รมวัดเย็นเมื่อพระสงฆร์รมวัดเย็นแล้วและสวดคาถาโอวาทปาติโมกเมื่อสวดจบทรงจุดเทียนหนึ่เล่มรอบพระอุโบสถมีการประโคมอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงมีการเทศนาโอวาทปาติโมกหนึ่งกันเป็นทั้งเทศนาภาษาบาลีและภาษาไทยส่วนเครื่องการประกอบด้วยจีวรเนื้อดีหนึ่งผืนเงินสามตำลึงและขนมต่างๆเมื่อเทศนาจบระสง์สามสิบรูปสวดรับ ในสมัยราชาการที่สี่นั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกประกอบพิธีด้วยพระองค์เองทุกปีแต่มีการยกเว้นบ้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชากาลที่หเนื่องจากบางครั้งตรงกับช่วงเสด็จประพาธ ก็จะทรงประกอบพิธีมาคะบูชาในสถานที่นั้นๆน,น,นอกเหนือจากภายในพระบรมหาราชวังต่อมาการประกอบพิธีมาคะบูชาได้แพร่หลายออกไปภายนอกพระบรมมหาราชวังและประกอบพิธีกันทั่วราชอาณาจักร ทางรัฐบาลจึงประกาศให้เป็นวันหยุดราชการด้วยเพื่อให้ประชาชนจากทุกสาระทิดทุกสาขาอาชีพได้ไปวัดเพื่อบำเพ็ญบุญกุศลประกอบกิจกรรมทางศาสนาความสำคัญของวันมาคบูชาก็คือ เป็นวันที่พระสมมาชัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกแก่ประสงค์เป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลาเก้าเดือนโดยหลักคำสอนของโอวาทปาติโมกถือกันว่าเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาใจความว่าทําความดี ละความชั่วทำใจให้บริสุทธิ์วันมาคบูชายังเป็นวันหยุดราชการเพื่อให้ทุกคนประกอบพิธีทางศาสนาบูชาพระรัตนตไตรคือพระพุทธพระธรรมประสงค์ซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดในบวรพุทธศาสนานอกจากนี้ในปี2549 รัฐบาลประกาศให้เป็นให้วันมาคบูชาเป็นวันกตันญูแห่งชาติสำหรับหลักธรรมวันมาคบูชาที่ควรนำไปปฏิบัติในวันมาคบูชาก็คือโอวาทปาติโมกซึ่งเป็นหลักคำสอนสำคัญอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเพื่อความหลุดพ้น หลักธรรมประกอบด้วยหลักการสามอุดมการสี่และวิธีการหกดังนี้หลักการสามคือหลักคำสอนที่ควรปฏิบัติได้แก่ 1. สัพปปาปัสสะอาการะนังการไม่ทำบาปทั้งปวงคือการลดละเลิกทำบาปทั้งปวง ได้แก่อกุศลกรรมบทสิบประการซึ่งเป็นทางแห่งความชั่วไม่ว่าจะเป็นความชั่วทางกายคือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการลักทรัพย์ขโมยสิ่งของการประพฤติผิดในบุคคลที่เขามีเจ้าของแล้วหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการประพฤติผิดในกาม ความชั่วทางวาจาคือการพูดเท็จการพูดคำหยาบการพูดส่อเสียดการพูดเพ้อเจอ้อและความชั่วทางใจก็คือการอยากได้สิ่งของของผู้อื่นการผูกพยาบาทขาดเมตตากรุณาและความเห็นผิดจากทํานองครองธรรม เช่นเห็นว่าบุญบาปกุศลอากุศลไม่มีดังนี้เป็นต้นสองกุศลสูปัสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมคือการทำความดีทุกอย่างตามกุศล,ลกรรมบทสิบเระการทั้งความดีทางกายคือไม่ฆ่าจัดไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของของตนมีความเอือ้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ประพฤติผิดในการมความดีทางวาจาคือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจอ้อและความดีทางใจ คือไม่โลภอยากได้ของของผู้อื่นมีความเมตตาปรารถนาดีมีความเข้าใจถูกต้องตามทํานองของธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปสามสจิตตะปริโยธปนังการทำจิตใจให้ผ่องใสคือทำใจให้บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากนิวรณ์ที่คอยขัดขวางจิตใจไม่ให้เข้าถึงความสงบได้แก่กามฉันทะความพอใจในกามในรูปรสกลิ่นเสียงโพธพัพพยาบาทความผูกโกรธความไม่ให้อภัยถีนมิทะความหดหู่ท้อแท้ อุทจฉะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในบุญกุศลในการทำความดีในมนุษย์ในเทวโลกในพรหมโลกในนิพพานเป็นต้นอุดมการสี่หมายถึงหลักการที่ทรงวางไว้เป็นแนวปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้แก่หนึ่งขันตีประมังตโปตีติขาขันติคือความอดกลั้นความอดทนเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งมีสำนว,นวนว่าความอดทนให้มีความอดกลั้นให้มีความอดทน ไม่ทำบาปทั้งทางกายทางวาจาและทางใจสองนิพพานัางประมังวันติพุทธ,ธาหมายถึงนิพพานได้แก่ความดับกิเลสและกองทุกข์ต่างๆอันเป็นสภาพที่เรียกว่าโลกุตละพ้นจากโลกิยวิสัย อันเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดในทางพระพุทธศาสนานิพพานมีสองประเภทคือหนึ่งสุปาทิเสสนิพพานาธาตุหมายถึงนิพพานที่ยังมีขันห้าอยู่ยังเสวยอารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์และอนิทธารมณ์แต่พระอรหันต์ท่านวางใจเป็นกลางไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้น ชอบก็ตามไม่ชอบก็ตามท่านสามารถปล่อยวางได้ด้วยการหมดกิเลสสาสะวะทั้งปวงอนุปาทิเสสนิพานธาตุหมายถึงนิพพานที่ดับทั้งภพดับทั้งขันห้าดับเวทนาได้สิ้นเชิงสรุปสองประการก็หมายความว่าประการแรกเป็นพระอาหารหันต์ทั้งสองประเภท เพียงแต่ว่าประราการแรกท่านยังมีชีวิตอยู่ยังดำรงขันอยู่ประราการที่สองเป็นพระอาหารและก็ถึงแก่ชีวิตหรือว่าถ้าเป็นพระพุทธเจ้าก,ก็เรียกว่าสเสด็จดับขันพระบริณิพานพระอาหารหันต์ทั้งหลายก็เรียกว่านิพานพระสงฆ์ทั่วไปก็เรียกว่ามรณภาพดังนี้ สามนหิปัปพจิตโตปร,รูประคาตีคือการไม่ฆ่าไม่ทำร้ายผู้อื่นผู้กำจัดสัตว์อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบันปะชิตบันปะชิตแปลว่าผู้เว้นจากความชั่วทั้งหลายทุกคนสามารถเป็นบันปะชิตได้แม้ไม่ได้ครองเพศเป็นบันปะชิตเพราะใจเราเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย สีสมโนโหติปรังวิเหทยันโตไม่เบียดเบียนผู้อื่นผู้ทำลายสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยทุกคนก็สามารถเป็นสมณะได้ก็หมายความว่าสมณะแปลว่าผู้สงบจากความชั่วทั้งทางกายวาจาและก็ใจวิธีการหกซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติได้แก่ หนึ่งอนุปวาโทการไม่ว่าร้ายคือการไม่กล่าวให้ร้ายผู้อื่นสองอนุปคาโตการไม่ทำร้ายไม่ฆ่าผู้อื่นไม่ประหัดประหารซึ่งกันและกันสามปาติโมกเขเจสังวโรการสำรวมในปาติโมคคือการเคารพระเบียบ ติกากฎหมายขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคมสีมัตตันญยูตาจะพัดตัดสมิงคือความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริบรโภครู้ประมาณในหลายๆเรื่องเช่นรู้จักพอดีพอกินพออยู่พอใช้ หรือจะกล่าวแบบปัจจุบันว่าถือหลักแบบเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าห้าปันตันจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดคืออยู่ในสถานที่สงบและมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมหกอธิจิตเตจายโยโค ความมั่นประกอบในการทำจิตใจให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปให้จิตใจละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไปผ่องใสขึ้นไปคือการฝึกหัดจิตใจให้สงบการฝึกหัดชำระจิตใจมันทำสมาธิภาวนามากบ้างน้อยบ้างสรุปความว่ามาคบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนมาคะคือวันที่วันขึ้น15บห้าค่ำเดือนสาหรือประมาณเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีถ้าปีใดเป็นปีอธิกมาตคือเดือน8ปสองหนวันมาคะบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น15บห้าค่ำเดือนสี หรือประมาณเดือนมีนาคมของปีนั้นๆวันมาคบูชาถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาว่าหนึ่งเพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประทานธรรมให้เป็นหลักการศึกษาและการปฏิบัติดุจพระมหากษัตริย์ทรงประทานรัฐธรรมนูญของประเทศฉะนั้น วันมาฆบูชาจัดว่าเป็นวันประชุมใหญ่ของสาวกกล่าวคือเป็นวันที่พระอรหันตตสาวก1,250องค์ได้มาประชุมพร้อมกันพร้อมกันประกอบด้วยองค์ประกอบสี่ประการเรียกว่าจาตุรงคสกัณนิบาตณวัดพระเวรุวันมหาวิหาร ในพระนารราชคือกรุงระกรุงแคว้นมคตพระพุทธองค์ทรงเห็นเป็นเวลาอันสมควรจึงทรงประกาศหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเพื่อให้สาวกถือเป็นแนวเทศนาสั่งสอนและปฏิบัติของพุทธบริษัทสื่อไปโดยเป็นหลักใหญ่ของพระพุทธศาสนา เรียกว่าโอวาทปาติโมกแปลว่าธรรมที่เป็นประธานแห่งโอวาทอาศัยเหตุอัศจรรย์นี้พระพุทธองค์จึงทรงแสดงโอวาทปาติโมกซึ่งมีใจความที่เป็นหลักของพระพุทธศาสนากล่าวคือไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีและ มันทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์สะอาดสว่างผ่องใสสงบพร้อมทั้งได้สอนหลักการสอนของผู้เผยแผ่ธรรมไว้ด้วยเช่นต้องมีความอดทนมุ่งความสงบอยู่ในระเบียบวินัยตั้งใจแน่วแน่ทำแต่ความดีที่เป็นประโยชน์ แก่พระพุทธศาสนาแก่ตนและบุคคลอื่นที่เรียกว่าอัตติตประโยชน์และบระหิตประโยชน์คือประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านในวันมาฆบูชายังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกประการหนึ่งกล่าวคือเป็นวันที่พระองค์ทรงปลงพระชนมายุสังขาร ที่ปาวานเจดีแคว้นวัชีว่าอีกสามเดือนตถาคตจะเสด็จดับขันะบรณิพานวันมาฆบูชาจึงนับว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนาสมควรที่ชาวพุทธจะแสดงความระลึกถึงและจัดพิธีบูชาให้เป็นพิเศษ ต่างไปจากวันพระตามปกติแม้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมองเห็นความสำคัญนี้จึงได้ทรงจึงได้ปโปรดให้มีพระราช,ชาพิธีประกอบการกุศลขึ้นในวัดพระศรีรัตนศา,ส,า,ส,ดา,ดา,ส,าสดารามเพือ่เอเมื่อพศ2394จนเป็น ที่นิยมทั่วไปจนถึงปัจจุบันวันมาคบูชายังเป็นวันแห่งความรักในทางพระพุทธศาสนาเนื่องจากหลักธรรมโอวาทปาติโมกที่ทรงแสดงในวันนั้นเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่แสดงถึงความรักอันเป็นความรักที่ประกอบด้วยเมตตาธรรมปรารถนาดีต่อกัน และวันมาคบูชายังเปรียบเสมือนเป็นวันพระธรรมเพราะเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมโอวาทปาติโมกอันเป็นหลักการที่สำคัญยิ่งของพระพุทธศาสนาที่ทรงเน้นย้ำว่าพุทธศาสนาสอนให้ละเว้นความชั่วมันทำความดีเสมอเสมอ และทำใจให้บริสุทธิ์สะอาดสว่างผ่องใสสงบดังได้วิสัชนามาชะนีเทศนาปริโยสานเนในที่สุดแห่งพระสัทธรรมมะเทศนานี้อาตมาภาพขออนุภาพแห่งคุณพระศีรัตนตรัยและอนุภาพ แห่งบุญกุศลที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญเป็นลำดับมาจงเป็นปฏิภาหาโนบายป้องกันภัยพิบัติอุป,ปัตถวันตรายอย่ามากล้ำกรายท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจเจริญด้วยพรทั้งสี่ประการคืออายุให้มีอายุยืนยาว วันนะให้มีผิวพรรณสะอาดผ่องใสสุขะให้ประสบแต่ความสุขทางกายทางใจภลรให้มีกำลังกายและกำลังความคิดอันเข้มแข็งสิ่งใดที่เป็นไปเพื่อโทษแล้วจงอย่าบังเกิดมีสิ่งใดเป็นความดีและเป็นประโยชน์สุข ขอจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านทั้งกรหัสและบรรพชิตจงทุกประการแสดงพระธรรมเทศนาในมาคปูชากระถายพานานาการบูชาในวันเพ็ญเดือนสามมาโดยประสงค์ จึงขอสมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการรัชนี